วันนี้อยู่ใน map Escape Zombie Island นะท่านผู้ชมนะวันนี้เนื้อเรื่องของเกมนี้มันมีสั้นๆอยู่ว่าเราจะไปสนามบินกับเพื่อนเว้ยเพื่อบินไปเที่ยวที่ไหนสักที่แหละแต่เครื่องบินมันดันไปตกบนเกาะซอมบี้นะท่านผู้ชมแล้วเพื่อนเราก็โดนซอมบี้จับตัวไปนะท่านผู้ชมแล้วก็จะผจญภัยในเกาะซอมบี้เพื่อจะไปช่วยเหลือเพื่อนที่โดนซอมบี้จับตัวไปนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดจากเกาะแห่งนี้ได้หรือเปล่าและเราจะช่วยเพื่อนของเราสำเร็จหรือเปล่านะก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการช่วยเหลือเพื่อนของผมหน่อยที่จะออกจากเกาะซอมบี้แห่งนี้ให้ได้ไปด้วยกันโอเคไปดูกันเลยจัดไป อุ้ย ทำไมมาถึงมันน่ากลัวจังวะเนี่ย โอเคกด play ไปเลยอุ้ยหมุนหัวด้วยเมื่อกี้รู้สึกว่าฉันจะไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมต้องหาทางเข้าอะไรวะจะขอลัดคิวนักท่องเที่ยวหลายๆคนในนี้เลยแล้วกันไปไม่ได้เหรอเก็บเหรียญอะไรไม่รู้เอ้ยสวัสดีพี่ยามเฮ้ยแกไม่มีตั๋วแกเข้าไม่ได้อ้าว สวัสดีซื้อตั๋วหน่อยครับหรือเราต้องต่อคิวเหรออ๋อผมนึกว่าหนีเอาชีวิตรอดจากเกาะซอมบี้ไม่ใช่นี่หว่าเราต้องจะบอกนะเราต้องขี่เครื่องบินไปเพื่อลงอยู่เกาะแล้วก็ไปเอาชีวิตรอดงี้เหรอ อ๋อน่าจะปีนนี้ได้ปะ checkpoint นี่ไง checkpoint แล้วก็ ไปนี่หรือเปล่าใช่ปะวะไปนี่หรือเปล่านี่ไงระวังลื่นด้วยนะ โอเคท่านผู้ชม เหยียบ เก็บเงินไม่รู้ว่าเอาเงินไปทำอะไร เฮ้ยแต่ผมแอบขึ้นมาได้ว่ะพี่ยามเขาไม่เห็นผม แต่ผมก็ต้องเก็บเหรียญไม่รู้เก็บทำไม นี่ไงแล้วก็มา checkpoint โอเค ปิดประตูด้วย เก็บเหรียญเก็บเหรียญโอ้ไม่พนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ประตูแล้วเราต้องทำไงกับเขาอะสวัสดี security โอเคเขาบอกว่ายังไงให้เรากระโดดขึ้นไปตรงนั้นตรงนี้อ๋อเราจะไปทางโคมไฟไว้ท่านผู้ชมโอเคจัดไป นี่ไงเราต้องโอ้โหใช้วิชา กระโดด ไหนซอมบี้อยู่ไหนวะ <laughs> โอ้ไม่ฉันทำได้อะไร อู้ อะไรเนี่ยไม่รู้ แต่เราเจออะไรเต็มเลยท่านผู้ชมน่าจะเป็นกระเป๋าผู้โดยสารนะโคตรเยอะเลย มันเราต้องห้ามโดนกระเป๋าด้วยเว้ยเพราะจะมีกระเป๋านักท่องเที่ยวมาเต็มเลยเราต้องน่าจะไม่โดนกระเป๋าโอเค กระโดดไป แล้วก็เจอกับเจ้าแม่สาวน้อย เก็บเหรียญไหนซอมบี้วะผมยังออกหาทางออกจากสนามบินไม่เจอเลยเนี่ยหรืออะไรไปทางไหนแต่คนก็เยอะดีนะท่านผู้ชมไปทางไหนพวกแกฮัลโหล เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมโดนพนักงานรักษาความปลอดภัยดีๆเรียบร้อยจัดการ อ๋อรู้แล้วท่านผู้ชมเราต้องกระโดดขึ้นไปตรงที่กระเป๋ามาหรือเปล่านี่ไงผมเป็นที่ checkpoint แล้วโอ้โหโคตรยากที่จริงเราโดนกระเป๋าเราไม่เป็นไรนะ นี่ไงฉันเกือบจะถึงแล้วถึงไหนไม่รู้ ไงเราก็ไปกับช่องลมท่านผู้ชม พอระบาย โอ้ไม่ฉันเจอทางออกแล้วฉันทำมันได้โอเคต่อไปลงกระโดดเข้าเครื่องบินเหรอ เราต้องเข้าทางตูดเครื่องบิน <laughs> ฉันไม่มีตั๋วฉันจะเข้าเครื่องบินเพื่อจะไปเกาะซอมบี้หรือเปล่ากำลังโหลดอะไร นี่ไงฉันมาเกาะซอมบี้แล้วโอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นเครื่องบินตกหัวฉันเจ็บ <laughs> แปลไทยอะไรวะเนี่ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยเพื่อนของฉันอยู่ไหนกันหมดตอนนี้ฉันต้องการสำรวจเกาะนี้นะบางทีเพื่อนฉันอาจจะอยู่ที่นี่นะโอเค checkpoint อันนี้คือ checkpoint แล้วใช่ปะสวัสดีซอมบี้อยู่ด้านบนเวรครับอุ้ยอะไรหล่นลงมาท่านผู้ชม ระวังหัวด้วยนะอันนี้คือเกาะซอมบี้ใช่ไหมนี่คือเราหาเรื่องมาเองนะ ที่แรกผมก็นึกว่าเกมมันจะให้เกิดอยู่เกาะซอมบี้แล้วก็ หนีซอมบี้ที่จริงไม่ใช่นะเราต้องมาเอาชีวิตรอดอู้เกาะซอมบี้ทำไมมัน อุดมสมบูรณ์ไหนซอมบี้วะเนี่ยซอมบี้ไม่เห็นไล่เลยเห็นอยู่ใครเอ้าตก เรียบร้อยในที่สุดฉันก็จะรอดแล้ว รอดสักทีหุยอันนี้อะไรเนี่ยน้ำอันนี้ถูกป่ะต่อไปน่าจะไปเลยโอเค อุ้ยอันนี้โอ้ไม่ซอมบี้ไหนละซอมบี้ พวกเขาดูน่ากลัวและอันตรายมากเลยแต่ฉันจะไปยังไงเอ่ยตอนนี้ โอ้โหอันนี้มันจะยุบขึ้นมันจะยุบลงอ่ะท่านผู้ชมแสดงว่าเราต้องโดดรถเดียวไปเลยดิจะได้รอดเว้ยดูดิมันยุบลงแล้วซอมบี้อะไรวะเนี่ย <laughs> รอดฉันต้องรอดเฮ้ยมันจะยุบลงแล้วหรือเปล่าเก็บเหรียญ สวัสดีซอมบี้มันไม่ทำอะไรเราจริงป่าวะไม่รู้ <laughs> ผมข้ามมันมาแล้ว โอ้ไม่ เก็บเหรียญ โอ้ตกเวรกรรม โอเคถึงนี่แล้วไม่มีที่ checkpoint ด้วยนะประเด็นหรือผมยังไม่ได้เช็ควะไม้อันนี้น่าจะหักท่านผู้ชม นั่นแน่แกหักอันนี้หัก อันนี้หัก โอ้โหก็จะถึงโอเค โอ้ไม่เกาะซอมบี้มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน โอเคเราต้องโดดไปตรงนี้แต่เราห้ามไปโดนหนามพิษที่อยู่ด้านล่างนะโอ้ my god โอเคกระโดดไปเรื่อยๆโอเค checkpoint เอ้าว่าจะเดินไปเก็บเงินสักหน่อยเอ้ยฉันโดนมดกัดแล้วเนี่ย <laughs> มันมีมดด้วยเหรออุ้ยผมไม่เห็นมดเลยแต่ผมไม่ไปเอาเหรียญแหละขี้เกียจทะเลาะกับมดหรือเราต้องไปทางนี้อยู่แล้ววะอุ้ยมดกัดฉันอีกแล้วเพื่ออะไรวะ เกมอะไรมีมดด้วย <laughs> โอเคผมต้องไปทางนี้โอเคท่านผู้ชม checkpoint โอ้โหโขดหินโคตรสูงเลยฉันกลัวความสูงเฮ้ยอย่าตกอย่าตก ปีนมาได้แล้วไม่มีอะไรที่ไม่สามารถทำอะไรเราได้นอกจากเราจะทำตัวเองเวรกรรมบางทีอันง่ายผมก็ทำให้เป็นยากนะแบบโดดลงเงี้ยอยู่เฉยก็ลงก็ตกเงี้ย อุ้ย อันนี้ต้นไม้มีพิษแน่เลยท่านผู้ชมเราอย่าโดน โอ้ไม่ผมต้องไปทางนี้โอเคโอ้โหสะพานมันช่างเล็กน้อยเหลือเกินโดดมานี่ได้ปะ โอ้ไม่ได้เอ้าผมกลายเป็นซอมบี้เลยเนี่ยแล้วอันนี้เราโดดได้เราก็ต้องรีบโดดอุ้ยอันนี้ไม้มันหักไม้มันหักเวรกรรม สถานที่แห่งนี้มันอันตรายไม้หักไม้หักเราต้องรีบโดดไปแบบเนี้ยอันนี้ไปไหนเนี่ยให้เราหย่อนตัวลงไปในนี้ผมรู้แหละ แล้วก็มันจะมีนี่ไงก้อนหินนี่ไง จะมีก้อนหินโผล่ขึ้นมานี่ไงเราก็ไปทางนี้ อ้าวและผมไม่รอดคืออะไรวะ นี่ไงปีนได้แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่รอดวะ เป็นกรรมหาทางไปตั้งนานเราต้องปีนก้อนหินนี้ขึ้นไป แล้วก็เจอกับป่าซอมบี้เจอกับป่าซอมบี้โอ้โหท่านผู้ชมทางมองไม่เห็นเลย แต่ก็มองเห็นแล้วแหละ ใช่ไหม เฮ้ย <laughs> หินมันยุบลงตอนผมสองคนเดินไปพอดี เนี่ยรอบนี้เราต้องรีบกระโดด อย่า แล้วก็ปีนบันได checkpoint ก่อนฉันจะไม่รอดแล้วก็ปีนหนามนี่ปะ ไอปีนหนามเนี่ยแล้วก็ไปไหนอะปีนหนามนี่แล้วก็กระโดดขึ้นต้นไม้ โอ้ฉันเจอแสงสว่างแล้ว ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค ถ้าตกนี่ขี้เกียจปีนขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย เราต้องโหนเชือกนี้ไปเหรออุ้ยเดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลย บางทีเพื่อนฉันอาจจะอยู่ในถ้ำนี้งั้นเหรอ ฮัลโหลเพื่อนอยู่นี่หรือเปล่าเพื่อนร่วมทาง มาจากสนามบิน โอ้ไม่ฉันเจอแกแล้วไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันดันขึ้นไปโอเคเราก็ต้องโดดทำไมมันมาเล่นแนวนี้วะเนี่ย เฮ้ย ผมนึกว่าผมไม่รอดแล้วทีแรก กระโดดขึ้นเนี่ย เอ้ย checkpoint โล่งอกอุ้ย อะไรวะผ่านหน้า อย่าแม่คิดแต่จะโอ้ตก ประเด็นคือเมาส์ผมขยับไม่ได้นะผมไม่ได้กด shift lock แล้วผมจะเอาไอ้นี่ออกคุณต้องการ item กระโดดสองรอบมาให้ double jump ผมไม่เอาแต่ผมขยับเมาส์ไม่ได้คืออะไรเขาไม่ให้ผมขยับเมาส์อ่ะ กระโดดขึ้นนี่อุ้ย เอ้า แล้วลูกอันนี้มันจะกลิ้งมาตอนไหนเนี่ยเฮ้ย ลูกกลิ้งมามันกลิ้งมา ไม่ได้กินฉันหรอก แล้วเราก็โดดลงไปนี่ โอ้โหเอ้าผมโดนแล้วผม checkpoint ได้นะเมื่อกี้ checkpoint ได้นี่ไง โอ้โหเกมอะไรวะเนี่ย ขยับเมาส์ก็ไม่ได้เวรกรรมอุตส่าห์ไม่กด shift lock แล้วมันไม่ให้ผมขยับเมาส์เวรกรรมเกมดีเหลือเกินจัดไป ผมไม่ต้องการซื้อ item แต่พอโดดสองทีแต่ทำไมมันก็ยังโผล่อยู่ดีช่างมันกระโดดมานี่แหละหินมันจมนะเว้ย หินจม รอดโอเคเมื่อไรจะออกจากมุมมองนี้สักที ฉันปวดขมับเหลือเกิน โอ้ไม่ เมื่อกี้ผมไม่รอดตรงนี้ใช่ปะ โอ้ที่ checkpoint มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหที่ checkpoint ก็ไม่มีโคตรไกลโอเคผมออกมาตรงนี้แล้ว555อะไรวะมนุษย์อีกคนที่จะกินคืออะไรแปลไทยอะไรวะ <laughs> ภาษาอังกฤษก็แปลจะไม่ทันอยู่แล้วนะดูเหมือนว่าอาหารค่ำของฉันจะมาเร็วๆนี้ช่วยฉันด้วยเฮ้ยผมต้องไปช่วยเพื่อนผมนี่หว่า นายเสื้อเขียวเพื่อนผมตอนต้นคลิปอ่ะเขาคุยกับผมอยู่ ตอนนี้ฉันขยับเมาส์ไม่ได้นะเพื่อนฉันไม่รู้ใช่ไหมฉันเป็นไรนะแต่ผมกดจอออกไปนี่ผมก็ขยับเมาส์ได้ปกตินะตอนนี้ผมขยับเมาส์ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไรนะคุณต้องปีนไป เสาไฟแล้วไปกดคันโยกเหรอเอ้ยตอนนี้ผมขยับเมาส์ได้แล้วท่านผู้ชมถือว่าเป็นความโชคดีหรือเปล่านี่กดทิ้งเลยหน้าเนี่ยผมไม่ซื้อโอเคผมต้องไปช่วยเพื่อนผมโอ้โหอันนี้มันยุบก่อนใครจะไปกระโดดทันวะเนี่ยผมก็กระโดดจังหวะเดียวนะผมแทบจะไม่ได้หยุดเลยวันนี้โอ้อะไรวะเวรกรรม เอาใหม่ นั่นไงมันหล่นลงไปแล้วแล้วผมต้องรอมันขึ้นมาใหม่เว้ยผมไม่จะกระโดดจังหวะเนี้ยเดี๋ยวรอมันจะได้ reset เวลาใหม่ไง มันจะได้แบบกระโดดทัน รีบหรือเปล่าไม่รู้ โอเคท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็แทบจะไม่ทันแล้วนะเห็นไหมมันหล่นลงเมื่อกี้ นี่ไงไปดึงคันโยก แล้วไปไหนต่อ <laughs> ไปดึงคันโยกเสร็จแล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่ออ๋อให้มันช็อตซอมบี้งี้เหรอ ไปดึงคันโยกเสร็จ แล้วก็ปีนเสาไฟ ผมกระโดดไม่ได้วะ ผมขึ้นเสาไฟไม่ได้อะแล้วมันให้ไปทางไหนอะให้กลับเหรอ อ้าว รอดเฉย อ๋อให้ไปกดคันโยก3อันโอเค อ้าว ไปกดคันโยกปีนต้นไม้ก็ไม่ได้แล้วให้ไปทางไหนวะไปไหนอุ้ย ขึ้นหิน เหยียบไปอยู่บนหินเฮ้ยผมจะไปกดคันโยกคันโยกอันที่3อันที่2อันที่3อย่าพึ่งอะไรผมโดดถึงหินแล้วเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยซอมบี้มันไม่ทำอะไรผมเลยเว้ยผมจะไปกดคันโยกแบบชิวๆเลยใช่ไหมเนี่ย อีกอันนึงอยู่ไหน เดี๋ยวอีกอันนึงมันอยู่ตรงนี้นะผู้ชม <laughs> ผมมาผิดทาง จะช่วยเพื่อนฉันให้ได้ โอเค กดคันโยก3ทีแล้วทำไมอ่ะ ช็อตซอมบี้เหรอ ช็อตเสร็จเป็นไงอ่ะแงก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 เข้าเรียบร้อยแต่ซอมบี้มันโดนล่ามโซ่เว้ย นี่ไงเพื่อนเรามาแล้วไปไหนเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราจะตามเพื่อนเราไปนี่ไงเพื่อนเราพามานี่นะผู้ชมโอ้มาให้ขอบคุณที่ช่วยฉันแล้วแกไม่ไปกับฉันหรอ <laughs> เขาก็บอกให้กระโดดแล้วก็ไปขึ้นเรือเพื่อหลบหนีอุ้ยฉันจะเป็นอิสระอ้าวโดดลงน้ำเริ่มใหม่เพื่อนแกไม่ไปกับฉันหรอเพื่อนโถอะไรวะอ๋อเพื่อนไม่ไปกับฉันหรอโอเคท่านผู้ชมผมเก็บเงินได้80 บาทแล้วไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินน่าจะอร่อยนะดูโอเคผมขึ้นเรือแล้วขึ้นแพ แล้วก็ล่องแพเย้ฉันกลับแล้วกลับมาเกาะอะไรไม่รู้แล้วฉันก็เจอซอมบี้อยู่ในกรงแล้วเพื่อนฉันก็ดีใจแล้วก็ใครไม่รู้เนี่ยก็มาดีใจไอ้ท่านผู้ชมสรุปแล้วก็เอาชีวิตรอดจากเกาะซอมบี้ได้แล้วเว้ยแล้วก็มาโผล่อยู่เกาะอะไรไม่รู้ซึ่งมันมีเกาะก็ยังไม่ถึงบ้านนะก็ลองมาเล่นกันได้ท่านผู้ชม <laughs> ใครอยากเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ไอ้ด่านมันเล่นยากนะผมนึกว่าจะมีซอมบี้ไล่มันไม่มีเว้ยแต่ด่านเล่นยากนิดนึงนะแต่ก็ไม่มากหรอกมั้งถ้าใครเก่ง obby แต่ผมไม่ค่อยเก่งเว้ยโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผม บ๊ายบาย